ต้องบอกว่ากระแสแรงจริงๆนะคะสำหรับร้านกาแฟในเมืองไทย ตอนนี้ที่เราจะเห็นว่าหลายๆที่เลย จะเป็นวิวของท้องทุ่งนาเขียวๆ ดูแล้วสบายตาสบายใจจริงๆค่ะ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่ให้ความรู้สึกร่มเย็น สบายตา ผ่อนคลาย ปลอดภัย ทำให้เกิดความหวังและก็ความสมดุล พลังของสีเขียวสามารถทำให้ประสาทตาผ่อนคลาย แล้วก็ความดันโลหิตของเราก็ลดลงได้ด้วย อีกทั้งยังช่วยผ่อนคลายระบบประสาท ฉะนั้นเวลาเรามองสีเขียวๆเนี่ยจึงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายตาสบายใจนั่นเองค่ะ ในทางการแพทย์นะคะ เนื่องจากสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่มีความเป็นกลาง เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล แล้วก็ความคล้องจอง นอกจากนี้สีเขียวยังเป็นสีบำบัดในแง่ที่ว่ามันช่วยให้จิตใจสงบผ่อนคลาย ช่วยฟื้นฟู แล้วก็สะสมพลังงาน คนจึงนำสีเขียวเนี่ยมาเป็นสีบำบัดเพื่อลดอาการว้าวุ่นสับสน จิตใจแปรปรวน แล้วก็ให้ความรู้สึกใหม่ๆกับชีวิต แล้วก็ขอแอบกระซิบนะคะ สีเขียวเนี่ยมันสามารถบอกนิสัยของคนได้ค่ะ เขาบอกว่าคนที่ชอบสีเขียวมากที่สุดเนี่ยมักเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ขยันอดทน และเชื่อถือได้ จะเป็นคนที่ทำทุกอย่างที่รับผิดชอบ มีความพยายาม และก็มุ่งมั่นกับการทำงาน ลองเช็คกันดูค่ะ สำหรับใครที่ชอบสีเขียวว่าจะตรงกับที่กล่าวมาหรือเปล่า เสร็จแล้วก็มานั่งจิบกาแฟชมวิวท้องทุ่งนาเขียวๆกันต่อค่ะ